สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับกับคลิปเครื่องเสียงบ้านๆครับเมื่อนี้ครับ งานเคาท์ดาวน์ของครอบครัวนะครับ งานเลี้ยงมินิชุด 2x2 นะครับ กสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมกัน สำหรับการออกงานก็คือสิบ่มีแล้วนะครับ ช่วงนี้มีโควิดนะครับก็สิเป็น คลิปเครื่องเสียง กับงาน เลี้ยง ปีใหม่กันในครอบครัวนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมบรรยากาศกันครับ ในตอนนี้นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยครับในการต่อ ประกอบเครื่องเสียงนะครับ ชุดมินิ กับการสังสรรค์ปีใหม่ในครอบครัวนะครับ กับพี่น้องเครื่องเสียง ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับฝั่งไทยและก็ทั่วโลกนะครับก็ ขอให้ปลอดภัยจากโควิด -19 แล้วกันครับ มื้อนี้นะครับมากับชุดมินิคือเก่านะครับ ชุดมินิยอดฮิตครับ มิกเซอร์ Behringer XR XR16 นะครับ ก็สิใส่ channel ที่ 1 2 เป็นไมค์นะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็สิมีกีตาร์โปร่งนะครับก็อาจจะเสียบ channel ใด channel หนึ่งนะครับ เลือกได้ครับ แล้วก็15 16นะครับ ผมใส่ต่อคอมเพื่อที่เปิดคาราโอเกะนะครับ มื้อนี้นะครับผมใส่ไมค์ Pro Eurotech นะครับ ET ตอง 6A นะครับ ไมค์ราคาถูก ส่วน TDK นะครับก็มันใส่ได้ตัวเดียวครับ ก็เลยสิบ่ใส่เอาไว้ถ้าให้หมอลำเพิ่นลองซะไมค์ตัวนี้นะครับ โดยการต่อ มิกเซอร์นะครับ main LR นะครับ เอาออกมา มาหา DBX Go Rack นะครับ หลายท่านยังสงสัยนะครับ DBX Go Rack เนี่ยเอามาเฮ็ดอีหยังนะครับ เพื่อหยัง มีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดนะครับ โหมดเนี่ยก็จะมีปรับ มีคู่มือนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปแบบละเอียดให้พี่น้องได้ รับชมกันอีกที่นะครับ มีว้อยแท้มหาจักรนะครับ ฟังก์ชันที่เด่นๆเลยของ GoRack นะครับ DBX GoRack ก็คือ Anti Feedback นะครับ คือฆ่าเสียงหอนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเข้าไปเซตค่ากดแชร์ไป เขาจะขึ้นมา ตอนนี้เบอร์ 3 ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลดลง ผมจะใส่สักเบอร์ 2 แล้วกันครับ จะมีอยู่ 3 เบอร์นะครับ 1 2 3 ระดับการฆ่าเสียงหอนนะครับบ่แม่นป้องกันนะครับ Anti คือการฆ่านะครับ แล้วก็ Feedback คือเสียงหอนนะครับ แล้วก็ใส่คอมเพรสเซอร์นะครับ ผมใส่อยู่ที่ 25% นะครับ เป็นคอมเพรสเซอร์รวม แล้วก็ฟังก์ชันอื่นครับ EQ Sub สิ้นผมบ่ใส่ แล้วก็โหมดผมก็บ่ใส่นะครับ ตัวนี้จะมี Volume Master แล้วก็ Volume แยก Channel นะครับ ฟังก์ชันค่อนข้างครอบคลุม ผมซื้อมาราคา 1,900 บาท ถือว่าราคาบ่แพงนะครับ แต่คุณภาพนี่สุดยอด บริษัท DBX เขาเลิกผลิตแล้วนะครับ หาซื้อบ่ได้ครับ ตอนนี้มีมือสองครับ มือสองผมเห็นขายกันอยู่ที่ราคา 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับ ก็ แนะนำให้พี่น้องเครื่องเสียงนะครับซื้อมาใส่การใช้งานกันราคาถือครับ ใส่งานได้ดี บางท่านนี่ใส่บ่เป็นแล้วก็บ่รู้ว่า มันมีประโยชน์หยังนะครับ จริง ๆ แล้วประโยชน์หลายอีหลีครับ เกินราคาครับ ผมต่อจาก mix นะครับ เขานี่ เขา DBX GoRack แล้วก็ไปที่ Cross Marani นะครับ DPA 260P นะครับ จังเขาที่แอมนะครับ เป็นแอม First Amp Pro 4 Channel นะครับ รุ่น FXCD เช่นเดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ท่านสายันพิมพรนะครับ หลังปีใหม่พุ่นแล้วครับ ตอนนี้สั่งบ่ได้ครับวันหยุด หยุดปีใหม่ก็ คือสิเพิ่นอาจจะส่งของส่งหยังบ่ได้นะครับ รวมไปถึงบริษัท โรงงานที่ผลิตนะครับก็สิผลิตให้บ่ได้ สนใจสั่งซื้อที่ท่านพิมพ์สายันพิมพรนะครับ ซื้อเสือ2ตัวนะครับ แถมแอมตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ 25,500 บาท สั่งซื้อได้ที่ท่านสายันพิมพรครับ ได้เสือ2ตัวครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เป็นชุด มินิที่ยอดฮิตที่ผมออกงานบ่อยที่สุดในตอนนี้นะครับคันบ่ค่าโควิดนี่ผม จะได้งานอีกอยู่ 6-7 งานอยู่นะครับกับแอมตัวนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงครับ ขับได้สูงสุดนะครับที่เพิ่น รับรองนะครับ เพิ่นรับรองอยู่ที่ channel ละ 3 ดอกครับ channel ละ 3 ดอกไม่ว่าจะเป็นเบสหรือกลางแหลมกลางแหลม channel ละ 4 ดอกได้สบายครับ ผมลองมาแล้วครับ channel ละ 4 ดอก channel ละ 4 ใบครับ ตู้ฮอนโหลด 12 นิ้วของช่างอีทนะครับ เย็นๆครับสบายๆเสียงในพุ่งจี๊ดจ๊าดเลยครับ ส่วนเบสนะครับได้เต็มที่ channel ละ 3 ดอกครับ ส่วนแนวเสียงเดี๋ยวจังมาฟังกันเนาะนะครับ กับงานมือนี้ครับ ชุด 2x2 นะครับ ตู้กลางแหลมพันโหลดช่างอิดครับ 12 นิ้ว กับเบส KP1 เหมือนเดิมครับ 2 ใบ แนวเสียงกับจังฟังมึงเอานะครับ ดีบ่ดีนะครับขึ้นอยู่ที่ท่านปรับแต่งเอานะครับ เครื่องดี อุปกรณ์ดีทุกอย่างท่านปรับแต่งบ่ได้มันก็ดังบ่ดีนะครับจังไดก็ เบิ่งเอาแล้วกันครับ สำหรับ preset นะครับ preset ไอ้ XR XR16 แล้วก็คอร์ดมอนี่ผมก็ได้อัปโหลดลงให้แล้วนะครับจังไดก็ท่านไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอาแล้วกันครับ ท่านอยากได้ผมก็ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านก็ไปหาดาวน์โหลดเอาแล้วกันครับ แล้วก็ยินดีทุกท่านนะครับที่ สอบถามปรึกษาเขามาเรื่องเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันทดสอบเสียงกันนะครับ กับชุดนี้ครับ
ฉันรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังเสียง คำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน ฉัน
ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ
ปล้ำดีไหมล่ะ ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย ผู้หญิงอะไร เหมือนดังเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะถอนหนวดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู่
มีใจก็บอกอายมาสาพูดมาว่ารักมาตรงตรง ยอมรับเด้อเจ้ยอมรับสาวมาฮักกันเด้อแขกเด้อ โปร่งใจไหว
ใจ มัวแต่เก็บอาการใจคนลุ้นมันเล่นอยู่ทุกวันอยากได้ยินรักกันเพื่อสร้างความฝันร่วมกันสองเรา ว้าวสนอว่าห่างอายอย่าให้ท่าดนหลายมันคือใจเข้าข้างเจ้าของทั้งหัวใจไอ้บ่มีไผไว้เพื่อสำรองผู้เดียวละแข่งเห็นคือน้องตัวเจ้ารับรองให้คำยืนยัน ฮักกันก็บอกกันได้อล่ะ
ฟังเขาบอกสู้ฟังนะเพื่อนกันก็ที่บอกสู้พี่สู้น้องฟังนะครับ
พี่น้องเอ้ย ฝากเสียงเพลงมาเลยแบบเสียงเจ้าเจ้าเมื่อต่อ ฝากเสียงเพลงแบบพอ ฝากเสียงเล่าไปหอดแม่หอดเรื่องป่าน้องสาวหล่าพยุคอง เป็นเชิงลมพัดตองคือน้ำลองในกระแส ป่านฝนพ่อแม่ไรให้เย็นใจเสียงเศร้า อย่ามีเงาเศร้า ไปฟังป๋าร๊อคให้ซุ้มเจ้าพากันมวล ให้กินหอยกันพอสมควร หักกันเพียงหน่อยถึงแม่นหน่อยขากนาน ส่งความสุขมาถึงบ้านการแฟนรายการแฟนทางผู้เสริมส่งทีมงานป๋าร๊อคมิวสิกบลืมลง ขอสั่งสรรค์ฝากไว้ให้ซุ้มเจ้าได้ซื่นใจได้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้เฮ้
ที่มีชีวิตเพื่อรอเธอ แม้วันสุด เอ้ามันต้องแม่นเนี่ย
เอา
สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ ปีที่ผ่านมาแล้วมันขาดมันแคล้วก็ดีทมไป มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจ ยังมียืนอยู่ กินมีบางมือมีบางมือก็ยังยิ้มสู้ ถึงมันจะหนักจะหนาจะตื่นลืมตาให้มันหมดปี สวัสดี ดีดีดี สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆแล้วปีใหม่ก็มาเพิ่มชีวิตชีวาทุกปี ขอได้ไรที่ดีตลอดปีนี้ให้ดีแน่นอน กินกินอิ่มบางมื้อกินอิ่มบางมื้อมีกินไปก่อน นอนหลับสบายนอนตื่นสบายให้ใจความดี ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การค้ามีกำไร ให้ความรักมีเรื่อยไป ให้ชิงแชมป์ไม่มีพลาด